โอเคนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกมอะไรนะ
Attack on Titan ครับ
โอเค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  เอาละพีบีมาต่อแล้วโอ๊ยไหนล่ะ เออ ชื่อเกมมันบอกว่า Attack on Titan ไม่ใช่หนี Titan นะ เออน้องเอาละเอาละเอาเขาบอกให้สู้วิ่งหนีเต็มที่เลย
แท็บเล็ตแท็บเล็ตหล่นกูจะขำให้เลยนะ เพราะกล้องมันเริ่มเบี้ยวแล้วนะครับ
เออเฮ้ยกล้องมันเริ่มเบี้ยวแล้วเดี๋ยวตั้งมุมก่อนเฮ้ยกล้องมันยากมาก
วิปริต วิปริต
เฮ้ยได้เว้ยได้เว้ยได้เว้ย ได้ด้วยด
โดนโดน
ี
โดนครับ
เอาละอีกสักพักโดนจับกินนะครับวูบ
อาจจะ เป็นสิบตัวเลยครับ
เอาแล้วเอาแล้วกระจก เอาแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเอาไงเอาไงเอาไงอืม
โอเคครับฆ่าได้แล้ว
มีภาพกระตุก slow motion ให้ดูด้วยนะครับ
มีดพังเลย
เอาแล้วเดินแล้วเดินแล้วไป ชิงเชิญบ้างเชิญบ้าง
เราจะทำความเคารพท่านผู้ชมก่อนครับ โอเค
นี่อีกสักพักโดนจับดีกว่า อร่อยกันเลยทีเดียว
ไปเติมแก๊สมัน ไม่ทัน
โอ้ยบินได้ด้วยเทพแท้
อะไรก่อนเฮ้ย อะไรตัวดี อ๋อ มี สังกัดดี
เอาไหนล่ะเขาบอก Attack on Titan ไม่ใช่หนีไททัน
ขอไปเติมแก๊สก่อนได้ไหมครับ
เติมยังไงวะ
จะแก๊สหมดครับจะบินไม่ได้
เร็วดิเร็ว บินต้องบินให้ได้
ชิโอไปแตะขอบฟ้า
อิชกะ
ตายแล้วครับ
อีกสักพักนากระแทกนะครับ
มีตัวอะไรตามมาไหมครับ
ตึงตึงตึง
ไอ้บ้า ยิ่งกลัวเลย
โอ้มีเติมแค่ด้วย
โอเค ไปต่อ โอ้โห
สไปเดอร์แมนสองนะครับ
โอ้
สไปเดอร์แมนสองนะครับ
โห โหโหโห
ปักอือ
เออ ป๊อปป๊อป เอาเฮ้ย
เอ้ยมันเติมแค่แก๊สเหรอครับนึกว่าเติมน้ำมันด้วยนะ
มันไม่ขึ้นให้ อ๋อ เติม เติมเท้าที่หน้า เป็นตีน
เอาละมองไปละไปละ ไหนเราไปสู้สิ
แป๊บดิ
รออะไร
หาก่อน
นู่นไงตัวนึงอ่ะอุ้ยโผล่มาเลย
อุ้ยโอ้
เอาละครับโอ้ยอะไรอ่ะชายญี่ปุ่นอุ้ย
โอ้โห กระโดดได้ด้วย
อาปากทีนี้ได้บีมหายได้เลย
อุ้ย เอาละครับใน
อุ้ยทำไมมันแก้ผ้าวะ
โอ้โห
เอาแล้วครับพี่น้องเอาแล้วครับเอาฟันทำไมตรงข้างล่างฟันทำไมข้างล่าง
เอ้ยจ้า
ขอให้ฟันตรงคอเออมาฟันอะไรตรงข้างล่าง มันยิ่งเปลือยอยู่
เอ้ยจ้าจ้าโอ้
ตายกันเลยนะครับพี่น้องเรียบร้อยมีเซอร์ให้ดูด้วย นี่ดูไว้นะครับ
บทเรียนนะ โอ้
เอาว่า
ตัวไหนวะ เมื่อกี้ตัวนี้แหละ
ไปไหนละนี่นี่นี่เออไอตัวนี้มันนั่งอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตะเลิดตะเลิดตะเลิด
ไม่ใช่ตัวนี้ดีกว่าจำได้เออไม่ใช่ผมไม่ใช่อย่างนี้มันไม่ใช่คนจีน
ใช่ ใช่มันนั่ง
จำได้ไอ้นั่นมันจีนเห็นไหม
เออจริงด้วย
บอกแล้ว
มันจะตัวเตี้ยๆหน่อย
นู่นไม่ใช่ตัวนั้นไม่ใช่ตัวนั้น
ใช่ใช่นู่นนู่นนั่งอยู่ฝั่งโน้นจำได้
ใช่ไหมเออเออไหนเราไปดูสิ
นี่ไงตัวเตี้ยๆต้องฮอกอะ
ปักเอือก
ตัวมันออกจะเตี้ยๆไม่ใช่ดิ
เอามันไป
มันกระโดดอยู่ตรงเนี้ย
ไปไหนวะ
เออ
นี่ไงใช่ไหมคุณ
เออ ทำไมมันทำไมมัน
ไททัน มินิ เอาแล้วกันนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพยายามหมุน
อืม
เอ้าเกือบโดนจับ ฟันตา เรียบร้อย
อืมฟันคอเรียบร้อยมีโซ
อะไรวะไอตัวจิ๋วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวมีลูกด้วยเว้ย เกย์กับเกย์นะ
ฟันตา ซิงปึ๊บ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  โอ้ของขึ้นเหรอครับแค่นี้
เอาฟันอะไรข้างล่างเขาบอกฟันตรงท้ายคอ
อ้าวเฮ้ย ไทยทอยครับ
เออ
อ๋อโดนจับชิปหายแล้วครับ
เรียบร้อยนะครับ เตรียมตัวนะครับ
หายแล้วครับ
โอ้โหหายไปครึ่งหนึ่งนะครับ ตายกี่รอบวะเนี่ย
สองครับเอ้ยสามครับ
สองนะสองหรือสาม
อ้าวติดครับ เลยครับแก้ปัญหาได้
มันไปไหนวะ
มันหามันมันเปลี่ยนตัวเกิดได้
อะไร ไททันพนักงานไปไหน
ไม่โดน
มันไปเร็วมากเลยและไอเด็กเปรตนั่น ไปไหนละ
น่าจะโอ้ยโอ้วิปริต
ตัวอะไรวะ
อุ้ยจะโอ้ยก็อัดเสา
อะไรนะปรสิต
วิปริต
อ๋อวิปริตว่าปรสิต
จะชิง
อืมไปเข้าปากมันอีก
เข้าตา อย่าค้างอยู่ตรงไหล่มันอีก ซิง อ้าว
ฝ่าอะไรของคุณอีกสักพักโดนจับ
จับผมจะฆ่าคุณก่อนเลย วันให้โดนนี่ครับ ให้โดนสักทีดิฟ้า เออมันเล่นยากจังวะ ฟันตาไปเออจะ
เข้าปากพอดีครับ
เข้าปากพอดีเลย
เหลือแต่แขน <laughs> สภาพนี่เหลือแต่แขน <laughs> เมื่อกี้นี้
แท็กให้ด้วยล่ะ
โอเคโอเคโอเคแท็กให้แล้วอ๋อ
ตาเอา
โรยโถยเล่นน่ะ
อ้าวเล่นเองไหมครับ
<laughs> เก่งใจ
เดี๋ยว Minecraft ต่อทีหลัง
เออไม่ครับไม่ครับเดี๋ยวเราเล่นเองที่รู้ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจากอะไร เอ็มบี
อ๋อว่า
ซี ให้ เอ็ม ซี Zombie ให้เป็น เอ็ม พี ซี ชาวบ้านโอเค
เรือไก่ Nether เนี่ยอะไรมันคือ Nether วะ
เนเธอร์หวาน
Nether วานมันเป็นแบบไอ้ผงแดงๆรู้จักเปล่า
เนเธอร์หวาน
Nether วานที่มันเป็นเหมือนผมแดง
เอานะเอาให้ถูกนะ
ๆเออที่มันเป็นผมวานเมื่อกี้เพิ่งไปดูไอออยเล่นอยู่เมื่อกี้
ภาษาไทยไม่รู้จะ เออเออรู้จักบ้างไหม
เพิ่งถามไอออยเมื่อกี้ โอเคครับ
โอเคนะถามเร็วมาก โอเคแค่ฆ่ากี่ตัวเนี่ย
โอเคไม่รู้ว่าฆ่าไปเรื่อยๆครับ
เฮ้ยไอเด็กฝรั่งเว้ย สองตัวเลยเด็กฝรั่งเว้ย
แก้ผ้าแก้ผ้าทำไมที่ชุมชนสัตว์อะจะจะ
อีกสักพักโดนนะครับหายไปครึ่งนึงอุ้ยไอ้นี่แอปเปิลเว้ย
มา
ดูมีคำรามเลยตายไปกี่รอบอะ
เอาละครับ ทำทำความเคารพก่อนตายแล้วรอบสุดท้ายนะครับทำความเคารพไป
สี่รอบ
รอบสุดท้าย บินสู่ความฝันอันไกลโพ้นฮะ
มีสิบห้าตัว มีสิบห้าตัว
โอ้มีเป็นร้อยกับตัว
เอามันเขียนไว้ลีฟสิบห้าสิบห้าหัวใจ
เฮ้ย เออทำไมไฟ
อุ้ยไฟนะ
ทำไมไฟตกครับ
ปิดแม่งเลยครับ ทีเดียวถึงกันรู้เรื่อง
เฮ้ยนั่นนั่นมันนอนครับ
เอาน้อยก็ไปฟันมันเลยอะไรเนี่ยเด็กญี่ปุ่นดิผมขาว
มันหลับ ไอไอเวนเอ้ย
โดนจับอีกแล้วครับ อืมหายไปอีกแล้วนะครับ ในบอกครั้งสุดท้าย
ไม่แน่ ต้องมีการล้างแค้น แค้นต้องไม่ชำระ
เอ้ยระวังเด็ก ระวังเด็กญี่ปุ่นนะเด็กญี่ปุ่นเดี๋ยววะ
อันนั้นอันนั้นแอฟโรไปนะครับ
เอ้ยตัวอะไรวะ
ชาวจีนครับ
ตัวอะไรตัวอะไร แหมดูหน้ามันเลย
ใช่ไหมครับ
โอ้ยเด็กเอฟเบล
แบลแล้วแบล
เออ
ลงไปฟันหน้าเนี่ย
อีกสักพักลงปากพอดีนะครับ
เออฟันคอแม่งเอออืมตาย อ่า
โอ้เกมอะไรก็ไม่รู้ครับแค่ฟันคอก็ตายแล้ว
คนเทพครับฟันกระจูเสือไม่ตาย
ฟันคอ
มันน่าจะมีจุกตายนะ
โอ้ตรงนู้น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 เด็กเด็กเหรอ
เอ้ยนั่นไม่ไม่โอ้ เด็กเปรตอาจารย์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 
เออใช่เด็กเป็ดเออเออ ปากปากนี่
อ้าวสมหน้าอ้าวชิบหายแล้วมีดพัง
เหมือนตบยุงเหมือนตบยุงเลย
เอาละครับขอขึ้นที่สูงแบบ
อุ้ยไอเด็กฝรั่งมาแล้วเว้ย
โอ้โหแอปเบลมันเลยทีเดียววิ่งเข้ามาครับเล่เข้ามาเล่เข้ามา
เตะมาวันนี้เราจะเข้าปากกันอีกแล้วนะ
ชิงฟันตรงตานะครับแล้วก็ไปฟันตัวอื่นแทนแล้วก็โดนทุบไม่ตายเออ
อะไรวะ
โดนเหยียบ
โอ้ยโง่จริงๆเลยนะครับเรื่องเหยียบ
โดนเหยียบ
ไหนบอกชีวิตสุดท้ายแล้ว
คนเท่ครับ
มันกี่นาทีเนี่ย
ไม่รู้ครับเล่นจนกว่าจะพอใจครับ ก็ตายแล้ว
โอ้ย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 
อันแน่
เอ
เมื่อวันที่สิบหกมีนานะครับจะเป็นการเฉลิมฉลองไมน์คราฟครั้งยิ่งใหญ่ของโลก
วนอนอีกแล้วนะ อีกสักพักเข้าปาก
มองหน้า อันแน่ไม่ได้แดก ฮัลโหล
โอ้ยตาแก่นี่วะ
ฮัลโหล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 
แก่แล้วเนี่ย
เออ
ตายอีกแล้วนะครับ
กัดอย่างรวดเร็ว ไอ้นี่มันชั่วอะไรเราจะฆ่ามันนะ
เออคุณคุณเดินอย่างนี้คุณไม่เสียวเข้าปากมันบ้างเหรอ
วิ่งไปพอดีไอ้เด็กฝรั่งมาอีกแล้วครับ
ไหนเด็กฝรั่งไง
ครับมันครับ
เออไอ้ฝรั่ง
หันตูดด้วยครับ
เอาเลย
เอา
อีกสักพักเข้าปาก
ชิง
โอ้ยยายแล้วรุ่นนี้มันรุ่นยายแล้ว
เออเอ้ยโดน
รุ่นยาย
นัดเดียวครับผมเนี่ยตาย
รุ่นยายแล้วนี่รุ่นยายโอ้ยฆ่ายาย
ไหนล่ะ มาโหนี่มันเศษเนื้อเอาไอชิ แต่กินกินเอาอร่อย
อะไรถ่ายแรงมากเออไม่มีอะไร
ใต้ตู้ เฮ้ย
<laughs> ล็อกใส่เกงไหม
แวบหมวนหาเล่นแวบ แวบ
อีกตั้งสิบสี่ตัว ใช่
ฮะ
สิบสี่ตัว
ฆ่าได้ประมาณเออสิบสี่ฆ่าได้ประมาณสิบสี่ตัวแล้ว
หนึ่งตัว หนึ่งตัว
อย่ามาเราฆ่าเออตัวที่เราฆ่า
อย่าเถียง ที่จริงมันมีสิบห้าตัว
เหรอ
อ่าดูอยู่
บ้าก็ฆ่าไปตั้ง เยอะแล้วนะโอ้
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องหายไปแล้ว
เออ
พอเถอะ
เดี๋ยวนะครับ
<laughs> เล่นอย่างเงี้ย
เอาอีก มันก็ต้องต้องเล่นอย่างนี้แหละครับเราจะไปเล่นแบบออนไลน์กันครับ
ออนไลน์เลย
ดูออนไลน์กันดีกว่า
เออ
โอ้ปวดขาครับ
พอ ปวดสวัสดีครับแค่นี้ครับ
เดี๋ยว เอาไว้ติดตาม